ฝั่งเนี้ย
พี่เบี่ยงเล็กมาแล้วครับ สวัสดีครับวัยรุ่นหลงป่า วันนี้แอดมินก็ขึ้นเขาใหญ่ในวันที่อากาศแจ่มใสนะครับ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีมากๆเลยครับทุกคน แอดมินขึ้นเขาใหญ่ทางฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางแค่เพียง 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร สำหรับใครๆที่อยู่แถบกรุงเทพนะครับ จะมาเขาใหญ่ก็สามารถเลือกขึ้นเส้นทางนี้ได้เช่นกันนะ เขาใหญ่ขึ้นได้ 2 ทางนะครับ ด้านแรกนะครับก็คือทางปากช่องที่หลายๆคนจะคุ้นเคยนะครับ ตรงนั้นก็ขึ้นได้สะดวกสบาย แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ปากช่องเยอะมากๆนะครับ ทั้งที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับผม ส่วนทางปราจีนบุรีสำหรับใครที่จะมาเที่ยวด้านนี้นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชล แถวนี้มีสวนผลไม้เยอะด้วยนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่านครนายกและปราจีนบุรี มีสวนเงาะสวนทุเรียนสวนมังคุดเยอะมากๆครับแอดชอบมากๆเลยนะครับผมเวลาหน้าผลไม้กลับด้านนี้ทีไรได้ผลไม้ติดไม้ติดมือไปทุกทีนะครับ สำหรับการขับรถขึ้นเขาใหญ่นะครับทุกคนเราควรใช้ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ควรขับรถด้วยความระมัดระวัง เราขับกินลมชมวิวได้นะครับแต่ก็ต้องดูสัตว์ป่าด้วยนะครับว่า จะมีสัตว์ป่าข้ามถนนหรือเปล่านะครับแล้วก็เราเห็นรถโล่งๆแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้านะครับนานๆมีสวนมา1คันนะครับ อาจจะรถติดช้างก็เป็นได้ไม่ใช่ว่ารถโล่งไม่มีรถนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ความเร็วในเกณฑ์ที่ไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สังเกตไหมครับว่า โค้งเยอะมากๆทั้งโค้งซ้ายทั้งโค้งขวา เวลาที่เราเข้าโค้งนะครับอาจจะมีรถ จอดเรียงรายกันอยู่ เพราะว่าติดช้างป่าก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องย้ำเลยว่า อย่าขับรถเร็วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้อาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นลิงหรือสิ่งใดๆนะครับ เนี่ยครับแอดขับมาแป๊บหนึ่งนะครับรถติดเยอะมากแอดก็ไปไม่ได้นะครับแล้วก็พี่เขาก็โบกให้ถอยก่อนนะครับแอดก็เลยต้องถอย เจอตัวแล้วครับทุกคน เจอตัวแล้วครับ เขาคือพี่เบี่ยงเล็กแห่งน้ำตกธารรัตนานะครับผม ตอนนี้เขาก็เดินข้างถนนนะครับแต่ว่าสังเกตไหมครับมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยประกบอยู่ข้างๆเลยเพราะว่า เขาก็ยืนอยู่ข้างทางเดินข้างทางแต่ว่ารถนักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าแซงนะครับแต่ว่าบางคันก็สามารถแซงได้ พี่เบี่ยงเล็กนะครับเป็นช้างป่าเขาใหญ่ที่เราจะพบเจอกันได้บ่อยๆนะครับผมในช่วงที่เขาออกมาก็คือช่วงขึ้นจากด่านเนินหอมเลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บไม่เกิน 4-5 กิโลเมตรก็อาจจะเจอพี่เขาได้แต่ว่าพี่เขาชอบออกค่ำๆนะครับมี2เวลาที่แอดเคยเจอเขาก็คือช่วงเช้าตรู่นะครับ6โมงถึง6โมงครึ่ง แล้วก็ช่วงค่ำนะครับ5โมงเป็นต้นไปขาจากที่เราลงมาจากเขาใหญ่กำลังจะถึงด่านเนินหอมก็จะชอบเจอพี่เบี่ยงเล็กนะครับพี่เบี่ยงเล็กเป็นช้างที่งาสวยมากๆแต่ว่า จุดสังเกตก็คือพี่เขาจะไม่มีหางนะครับก่อนหน้านี้เขาเป็นช้างที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่า
พี่ต่ายสวัสดีครับ
เขาก็มีการต่อสู้กันตอนตกมันนะครับก็เลยทำให้หางเป็นแผลนะครับแล้วก็ในที่สุดคุณหมอก็เลยต้องตัดสินใจตัดหางออกเพราะว่าแผลไม่สามารถรักษาได้แล้วก็อาจจะลุกลามจนทำให้เกิดอาการล้มอาจจะถึงล้มได้เลยนะครับคำว่าล้มในช้างป่าหมายถึงเสียชีวิตนะครับผม
ครับพี่
นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยติดปลอกคอให้เพราะว่ามีการติดตามรักษาอาการอยู่ณชั่วเวลาหนึ่งนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังติดตามรักษาอาการอยู่เพราะว่าปัญหาก็คือตอนที่เขาไม่มีหาง
เข้าเหรอ
แผลก็จะเกิดมีการติดเชื้ออักเสบได้เพราะว่าแมลงตอมนะครับเขาไม่มีหางปัดแมลงก็จะสังเกตว่าที่ปลอกคอเขาก็จะมี
พี่ต้าหัวเขาจะดันทางนู้นละ
GPS ติดอยู่ พี่เบี่ยงเล็กก็เป็นช้างที่หล่อมากๆเลยนะครับการตั้งชื่อช้างในหลายตัวนะครับเราจะเห็นคำว่าเบี่ยงเล็กเบี่ยงใหญ่อันนี้ ตั้งจากงานะครับผมเพราะว่างาเขาจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไม่เท่ากันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูตูดเขาดิพี่